ไม่เป็นไรครับผมครับแอบไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ ได้ครับไม่เป็นไรครับมาสบายครับ มาทำงาน ถ่ายรายการ แต่ว่าฝนตก ถ่ายไม่ได้ฝนตก เขาบอกขนมปังเกลือร้านนี้อร่อยมาก ใช่ไลฟ์อยู่เนี่ยแล้วทุกคนเห็นร้าน มีไหมขนมมีพี่โอ๊ตได้ยินขนมปังเกลือไหม พี่หมูเติ้ลครับมีแฟนๆมีแฟน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมฝากด้วยครับ
ได้ เห็นแวบเดียวบอกว่าสวัสดีพี่หมูเติ้ล
สวัสดีครับหมูโอ๊ตครับ
ไลฟ์อยู่ หมูโอ๊ตอันนี้หมูเติ้ล
ครับ ครับ
หมูอ้วนครับ
เขาจะมาปิด
ไลฟ์อยู่มีคนดู 1,300 คน
รถเยอะ
สวัสดี 1,300 คนก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ 1,300 คนตรงนี้
ใช่
แจ็คกี้ชาคลีนค่ะขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ติดตามได้ที่ IG
ติดตามด้วยค่ะที่ IG แจ็คกี้ชาคลีนค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ความสวยสูสีกับแจ็คกี้เดี๋ยวพี่จะแพนกล้อง
และอีกค่ะอีกคนนึงค่ะ
เป็นเขาเป็นนางเอกปะหรือเป็นไงเขาดังจากอะไร
เป็ นนางเอกผมอยากโสด
หรือว่าเป็นนางงามมาก่อนอันนี้เขาคนที่เราจะแนะนำต่อไปเนี่ย
อันนี้เป็นนักแสดงอยู่แล้วเพราะว่าเกิดมาก็คือต้องตาต้องใจเลยแมวมอง
เหมือนไปเดินสยามแล้วมีคนเจอ
อืม ใช
แล้วก็แค่เข้าร้านด้วย14
่ ใช่
โอเค
แล้วแสงเข้าสวยมาก
สวยปะ
สวยหน้าโกลแบบ
แต่รูปหน้าเขาอะเดินสยามมาเด่นสุดเลย
อืม ใช่ ทำไมแมวมองถึงมอง
ไม่ชอบคำว่ารูปหน้าเขาจนเด่น
เครื่องหน้าเขาอะ
ครบ
ครบ
ครบและคม อืมตาส่งจมูก
จมูกส่ง
นามาสเต
ปาก
ปาก
ปากส่ง
ปากตรงแก๊ส นามาสเต
อืม
บาบูไฮ
อืม
นามาสเต
แฟนๆเป็นต่างชาติเยอะ ขอเป็น
อ๋อ
เหรอคะ
พูดอีสานหน่อย อาจจะฝึกอาจจะยากหน่อยแต่ลองมาพูด
ภาษาอีสาน สวัสดี เด้อค่ะ
ไม่ใช่ไม่ มัน ไม่ใช่อ่ะ
มันพูดยังไงอ่ะภาษาอีสานสวัส
สวัสดีเจ้าหรือเปล่าสวัสดี
สวัสดีเด้อเด้อ
ไม่ใช่
เจ้า
คาบอก
แต่เจ้ามันภาคเหนือของแจ็คกะลีน
เด้อคาเหรอคะแต่ว่าเขาพูดว่ายังไงล่ะคะ
ของแจ็คกี้ อันตอนนี้สำเนียงเราอ่ะ
ภาษาอีสานเขาพูดยังไงสวัสดีอ่ะ เฮ้ยหนูพูดไม่หนูไม่รู้เรื่องจริงๆ
จริงๆน้องเขาโตเมืองนอก
จริงๆจริงจริงๆหนูโตมาจากเมืองนอก
อ๋อ เออเออ
ตอนนี้เขากำลังก่อจลาจล
เนี่ย
อ้าวที่โรงงานไงเมื่อวาน
เออ
สวัสดีจ้าพี่มะม่วงวสันจ้าพี่มะม่วงกับพี่เจกี้วสันสวัสดีค่ะแต่ว่าภาษาเหนือเขาน่ารักจริงเนาะแม่เนาะหนูชอบภาษาเหนือนะหนูรู้สึกว่า
น่ารักนะ
เหมือนกับเวลาเขาวีนแต่มันน่ารักเป็นวีนน่ารัก
ใช่ มันไม่รู้สึกโกรธอ่ะ
แล้วเวลาวีนอ่ะเขาพูดเหนือเขาก็จะเป็นคำหวานใช่ไหมพี่
ก็หวาน
เช่น ฉันไม่ชอบอีนี่เลยทำไมต้องทำตัวอย่างนี้วะ
น่ะ
ถ้าจะพูดเป็นภาษาเหนือ
กูบอกมักอีนี่สักหน่อย
นั่นเรื่องนี้ไหม
เนี่ย ถูกปะไม่เจ็บ
มันโกรธไม่ลง
ไม่รู้สึกเจ็บ
ใช่
มันโกรธไม่ลง
ถ้าสมมติว่าคนอีสานต้องการด่าพ่อด่ายังไงคนอีสานด่าพ่อ
โกรธพอมเลยดูสิอันนี้แรง
รอ
ใช่แต่ถ้าจะอัน
เออ
ถ้าคนเหนือด่าพ่อนะด่าพ่อ
พอ อ่ะ
บอกคิงตาย นี่น่ารัก
เจ็บเหรอเจ็บยัง
บอกคิงตาย
เจ็บยัง
ไม่ได้
เจ็บละอันนี้ต้องเริ่มเจ็บละ
เมื่อไหร่เจ็บอ่ะ
มันน่ารัก
เมื่อไหร่เจ็บ
ด่าพ่อก็ไม่โกรธนะเนี่ย
เออ
จริงๆ
ถ้าเป็นแบบว่า
โขดพ่อโขดแม่มึงตายนะแม่นี่ดูคำอีสานนี่มันแรง
เออ
เออ
แต่ถ้าภาษาเหนือพ่อจริง
ตาย
เนี่ย
บอกคิงตายกะ
คุณเหนือเขาเลยไม่ค่อยทะเลาะวิวาทไง
จริง
เพราะเขาไม่รู้ว่าด่าหรือเปล่า
คนอีสานเขา ใช่คนอีสานเขาชอบบวกกัน คนอีสานอธิบายหน่อย
เออ
ไม่ใช่จริงภาษาเหนือน่ารักมากเห็นไหมเขาอู้กำเมือง
ใช่แล้วยิ่งคนพูดหน้าตาอย่างนี้นะเออ
อืม
แต่บางทีหนูกำนั่นกำนี่กำ
คนละกรรมอ่ะคนละกรรมโอ้กับเมืองอันนี้กรรมคนละกรรมละ
คนละกำ กำเงินสด
เออเออ
เออ
เพราะว่าเราชอบเงิน
เออ
เราต้องหาเงิน
เออ
เราจะอู้ หนูก็ชอบอู้นะ
คนละอู้งาน
ภาษาใต้แรงสุดค่ะแม่แบบ
เออใช่
แล้วพี่ เป็นคนใต้ไม่ใช่หรอพี่จูดี้เป็นคนใต้ไม่ใช่หรอ
พี่จูดี้เหรอ พิษณุโลก
โหล
น่าจะคนเหนือปะ
ก็เหนือก็เกือบเหนือแต่ก็ไม่เหนืออู้กับเมืองไม่ได้
พิษณุโลกอ๋อพิษณุโลกเกือบเนี่ยพิษณุโลกเพชรบูรณ์พิษณุโลก
แล้วฉันจะฉี่ยังไงอ่ะ
เออ
อุตรดิตถ์
ก็ถอดไปก่อนลูกใช่ตรงนั้น
อุ้ยห้องน้ำ
แล้วแม่ถอดไมค์ไหมเมื่อกี้ เขาก็ได้ยินเสียงแม่ฉี่
สุดๆเลย
เหรอ
จริงๆ
หนูก็ถอดไปก่อนลูกเออ
มันเปียก
มิว
จุ่มน้ำเลยปิด
พี่จูดี้กับพี่มะม่วงไปหาน้องพีพีไหมคะคอนเสิร์ตมารายแครี่พีพีเป็น guest เปิดคอนเสิร์ต
พี่พีบิวกิน
คอนเสิร์ตมารายวันที่เท่าไหร่คะ ฉันนั้นได้บัตรแล้ว2 ใบ